ตอนนี้อยู่ที่ ถนนศิลปสนิทนะครับแต่เป็นศิลปสนิทช่วงปลายซอยที่มุ่งหน้าจากสามเหลี่ยมมาเพื่อจะเชื่อมกับถนนตะวันใหม่ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับมหาลัยขอนแก่นนะครับอยู่ใกล้ๆกับกังสดาล ถนนศิลปสนิทช่วงนี้นะครับหน้าหมู่บ้านพิมานศิลป์เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ค่อนข้างต่ำนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นท้องช้างอีกจุดหนึ่งของโซนทางนี้นะครับก็ปริมาณน้ำในจุดของถนน หน้าหมู่บ้านพิมานศิลป์เนี่ยจะลดลงได้ก็ต่อเมื่อน้ำในซอยสวัสดีไปทั้งหมดก่อนแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้นี่เราไปดูซอยสวัสดีมานะครับสวัสดีต้องใช้เวลาประมาณสักครึ่งตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะครับพอสวัสดีเริ่มลงพิมานศิลป์จึงลงได้ตอนนี้รถดับเพลิงเดี๋ยวด้านหลังนะครับก็เข้าไม่ได้นะฮะ รถดับเพลิงก็เข้าไม่ได้แพนไปที่ รถดับเพลิงก็ได้ด้านในก็หัวหน้าฝ่ายก็อยู่นะครับแต่ว่าไม่มีบูธมาเขาบูธสั้นมาก็ลงมาไม่ได้นะครับจุดนี้ก็ประมาณ 60% นะครับก็ ปัญหาเดิมๆนะครับก็คือในเรื่องของความเป็นพื้นที่ต่ำแล้วก็เรื่องขยะที่เข้ามาติดฝาตะแกรง ตอนนี้ก็คงจะทำอะไรไม่ได้นะครับก็คงจะต้องรอให้น้ำจากซอยสวัสดีลดลงก่อนตรงนี้ถึงจะลดลงไปนะครับแล้วก็คงจะมาดูว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะพี่เบิร์ตก็ช่วยดูนะครับว่าฝาตะแกรงตรงไหนที่ยัง มีขยะติดอยู่นะครับก็จะไล่เก็บขยะช่วยออกไปก่อนอย่างน้อยช่วยให้น้ำ ช่วยให้ขยะเนี่ยมันออกจากฝาท่อไปก่อนนะครับจังหวะที่น้ำในสวัสดีเริ่มลงตรงนี้ก็ถ้าเกิดมันเริ่มลงตามก็จะได้ตามกันไปครับตอนนี้ใครจะเข้ามา ศิลปะสนิทช่วงที่ออกไปถนนตะวันใหม่เนี่ยก็มาไม่ได้นะครับไม่ต้องเข้ามาเลยนะฮะ ก็รถใหญ่ยังเข้ามาไม่ได้ก็เดี๋ยวสักหน่อยเราจะเดินเข้าไปดูในหมู่บ้านพิมานศิลป์กันว่า ตรงนั้นมีอะไรให้เราช่วยพอช่วยได้บ้างนะครับก็ การแก้ปัญหาในระยะยาวก็อย่างที่บอกนะฮะก็คงต้องรอการวางท่อของโยธาธิการจังหวัดเพื่อจะตัดน้ำนะครับจากโซนทางด้านมหาลัยขอนแก่นที่จะวิ่งเข้าเมืองออกไปทางถนนมิตรภาพแล้วลอดกลับไปนะครับก็จะช่วยตัดน้ำได้ตอนนี้ก็คงต้องรอโครงการนี้ครับตอนนี้จุดนี้ก็คงต้อง ใช้วิธีบรรเทากันไปก่อน โอเคครับเดี๋ยวอาจจะเท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินเข้าไปในหมู่บ้านละโอเคครับ